Asean Corporate ในวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมทุกคนมารู้จักมหาเศรษฐีดาวรุ่งพุ่งแรงสัญชาติฟิลิปปินส์กันครับเขาคนนี้นะครับพุ่งแรงมากจริงๆครับเพราะว่าในปีที่ผ่านมาอันดับความมั่งคั่งของเขานะครับตอนแรกอยู่อันดับ 7 ของประเทศ ตอนนี้มาอยู่ที่อันดับ 3 แล้ว มหาเศรษฐีผู้นี้มีชื่อว่าเอนริเก ราซอนนั่นเองครับเขาผู้นี้นะครับรู้จักกันในสมญานามที่เรียกกันว่าเจ้าพ่อแห่งอ่าวมะนิลาครับซึ่งเขานั้นนะครับทำธุรกิจเกี่ยวกับท่าเรือแล้วก็การขนส่งสินค้านั่นเองครับวันนี้มาทำความรู้จักกับเขาผู้นี้กันให้ชัดเจนพร้อมกันเลยครับ
เอนริเก ราซอน จูเนียร์เป็นนักธุรกิจชาวฟิลิปปินส์เชื้อสายสเปน ตระกูลของเขาอยู่ในธุรกิจเดินเรือมากว่า 3 ชั่วอายุคน ปัจจุบันเขานั่งตำแหน่ง CEO และประธานของบริษัท International Terminal Service ผู้ให้บริการขนส่งสินค้าทางเรือรายใหญ่ของประเทศฟิลิปปินส์ ซึ่งเขาเป็นผู้ก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี 1987 ในตอนที่มีอายุเพียงแค่ 27 ปีเท่านั้น ปัจจุบันบริษัท International Terminal Service เป็นผู้ให้บริการขนส่งทางเรือที่ใหญ่ที่สุดของ Asean จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ฟิลิปปินส์และเคยติดอันดับ 200 บริษัทยอดเยี่ยมของเอเชีย นอกจากเป็นเจ้าของสิทธิ์ในการขนส่งสินค้าทางเรือให้กับท่าเรือสำคัญทั่วประเทศฟิลิปปินส์แล้ว เขายังได้มีการขยายเครือข่ายธุรกิจไปยังยุโรป อเมริกาใต้ แอฟริกา และตะวันออกกลางอีกด้วย โดยเป็นผู้บริหารท่าเรือกว่า 11 แห่ง นอกจากธุรกิจขนส่งทางเรือแล้ว เขายังเคยเป็นเจ้าของสื่อหนังสือพิมพ์อีกด้วย ก่อนจะขายกิจการให้กับผู้อื่นในเวลาต่อมา รวมถึงเป็นเจ้าของทีมบาสเกตบอลในประเทศ และมูลนิธิส่งเสริมนักกีฬาแห่งชาติ สาเหตุที่เขาสามารถเพิ่มความมั่งคั่งได้ในเวลาอันรวดเร็ว เกิดจากการเข้าไปลงทุนในบริษัท Bloomberry Resort and Hotel ด้วยเม็ดเงิน 200 ล้านเหรียญ โดยบริษัทแห่งนี้ได้รับใบอนุญาตประกอบธุรกิจคาสิโนจากรัฐบาลฟิลิปปินส์ โดยร่วมทุนกับเฮนรี่ไซมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของประเทศ เจ้าของห้างสรรพสินค้า SM โดยโครงการที่เข้าไปลงทุนคือ Entertainment Complex โปรเจกต์บริเวณอ่าวมะนิลา ซึ่งรัฐบาลฟิลิปปินส์ตั้งเป้าว่าต้องการที่จะให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมเช่นเดียวกับมาเก๊า โดยนอกเหนือจากคาสิโนแล้วยังมีโครงการต่อยอดไปยังห้างสรรพสินค้าและโรงแรมในอนาคต ปัจจุบันเอนริเก ราซอนมีความมั่งคั่งทั้งสิ้น 3,600 ล้านเหรียญ ในขณะที่ 1 ปีก่อนหน้า เขาเพิ่งมีความมั่งคั่งเพียงแค่ 1,600 ล้านเหรียญเท่านั้น เรียกได้ว่าเติบโตอย่างก้าวกระโดดเลยทีเดียว เขาจึงได้รับการจับตาว่าเป็นนักธุรกิจหนุ่มที่น่าจับตาเป็นอย่างยิ่ง ไม่เพียงแต่ในประเทศฟิลิปปินส์แต่ยังรวมถึงใน Asean อีกด้วย
คนในแวดวงธุรกิจให้ความสนใจกันนะครับ คอยติดตามกันอยู่ว่า หลังจากที่เขานั้นกระโดดเข้าไปอยู่ในธุรกิจคาสิโนของประเทศฟิลิปปินส์แล้ว จะสามารถเพิ่มความมั่งคั่งให้อีกได้มากน้อยแค่ไหน และในอนาคตนั้นเขาจะมีโปรเจกต์ในการขยายธุรกิจอย่างไรครับ และนี่ก็คือความน่าสนใจของ Asean Corporate ที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ หมดเวลาของผมอีกแล้วครับ ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ